จะเริ่มจากเนื้อครีมนะครับ อ่าโชว์เลยโชว์เลย โอ้โหเนื้อครีมโอ้โห โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ JAN Review อีกแล้วนะครับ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 วันนี้สินค้าที่เราจะมารีวิวก็คือทาดา ทู เอ็กซ์ พี Lotion หรือครีมกันแดดเป็นสูตรจากออสเตรเลียเลยนะครับคือผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ครีมกันแดดนะพอเขาให้มารีวิวกันสดๆไปนะผมก็ สำหรับขวดเนี้ยใช้ทาหน้า ขวดเนี้ยใช้ทาตัว ก็ผมจะมาเปิดใช้ให้ทุกคนดูเลยนะครับสำหรับ ทู เอ็กซ์ พี Lotion ทาผิวเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดกันสดๆตรงนี้เลยอันนี้คือตัว ทาผิวดูครับแพ็กเกจแพ็กเกจผมลืมรีวิวสิ่งแรกที่คนเห็นคืออะไรทรงเลขาคณิตบางอย่างของโลกนะครับมันเท่คือความเท่มันกินขาดเนาะมันเป็นทรงแบบนี้ผมจะอธิบายอะไรได้นอกจาก มันเท่ก็ ทู เอ็กซ์ พี ครีมกันแดดนะครับก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบพัดเลยนะครับก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ มันคืออะไรอะซัน นอกจากนั้นเนี่ยมันยังกันน้ำได้ถึงสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวเพราะมันออกแบบมาสำหรับคนที่ออกกำลังกายนั่นเองก่อนจะใช้งานนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เขย่าดิจิมอนนะครับทุยเขย่าขวดเพื่อให้มันไม่เป็นก้อนนะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบนี้ผมก็จะนัวๆนะ เขาบอกเขย่าก่อนขวดเพื่อสิ่งที่ดีจะเริ่มจากเนื้อครีมนะครับอ่าโชว์เลยโชว์เลย โอ้โหเนื้อครีมโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันดูดีมันเกาะเนาะดูดิมันเกาะแบบ ไม่ไหลเลยไม่ไหลเลยแสดงว่าเนื้อครีมเขาเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเนอะหนะมาลองพิสูจน์กันว่าไม่เหนียวเนอะหนะจริงหรือเปล่า <laughs> ฟินฟินมันนุ่มๆวะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเทออกมาเยอะไปนะอันนี้คือ ผมก็ทานะจากที่ตอนแรกมันเป็นคราบแบบนี้เลยนะคุณดูดิคือความซึมของมันคุณคุณดูความดีของมัน มันทาไปทามาเนี่ยมันมันไม่เป็นคราบนี่คือสิ่งที่ผมสังเกตนะไม่เหนียวเนอะนะ อันนี้จริงๆได้มันแห้งจริง กันน้ำ กันน้ำในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าคุณโดนน้ำแล้วแบบมันจะไหลออกไปนะมันคือกันน้ำแบบว่า คุณโดนน้ำอ่ะแต่ว่าตัว ตัว resistance ของมันอ่ะคือตัวป้องกันแดดตัวป้องกันอะไรของมันอ่ะจะยังอยู่ก็ เสร็จแล้วนะครับ Wakanda forever โอ้โหมัน มันอาจจะดูมันนิดนึงเนาะเพราะผมทาเยอะแต่ว่ามันมันเขาเรียกว่าไงมันมันไม่ใช่คราบอ่ะมันคือมันมันอ่ะมันเลื่อมเลื่อมแต่ว่ามันไม่เป็นคราบมันไม่ได้เรียกว่าเลื่อมด้วย มันเป็นอย่างเงี้ยคือดูดีแล้วก็สัมผัสได้ถึงการกันแดดก็ไอโลชั่นนะครับที่ทาเนี่ย ระยะเวลาก่อนจะไปออกแดดนะครับคือยี่สิบนาทีให้มันซึมซับเข้าผิวให้มันสามารถแบบเกิดประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นะครับก็กันน้ำได้สี่ชั่วโมง แต่เราอ่ะควรทามันใหม่ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากออกกำลังกายก็คือเวลาคนเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีเหงื่อมันจะมีอะไรเนาะมันก็สามารถแบบไหลออกไปได้ก็จะให้ดีเนี่ยก็ทาทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อให้ผลอ่ะมันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะสูตรโลชั่นเนี่ยมันเบานุ่มลื่นสบายก็คือทาแล้วมันไม่เหนียวเนอะหนะก็คือมันไม่เหมือนกันแดดอย่างอื่นเนาะที่มันแบบบางทีทาแล้วมันจะมีความเหนียวเนอะหนะอันนี้ทาแล้วไม่เหนียวเนอะหนะเลยและอีกอย่างนะครับคือ มันเนี่ยไม่มีกลิ่นมันปราศจากน้ำหอมสำหรับคนที่แพ้คนที่ไม่ชอบกลิ่นอะไรเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเลยก็คุณทาไปคุณไม่มีกลิ่นอะไรแน่นอนมันมันไม่มีน้ำหอมเนาะก็ครบสูตรที่โลชั่นตัวหนึ่งควรจะมีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจและอยากได้นะครับราคานะครับตัวนี้นะครับตัวทาหน้านะครับก็จะเป็นสีนี้เลยราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทส่วนอันนี้นะครับเป็นโลชั่นทาตัวนะครับขวดจะใหญ่กว่าดูนะราคาแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจำไว้นะครับอันนี้ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทส่วนอันนี้แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ shop dot thai dot run นะครับก็สำหรับ Jan Review ในเทปนี้ก็ถึงเวลาสิ้นสุดลงแล้วครับทุกคน ตัวผมก็ขอลีขอลาแล้วก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย